สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับคุณหญิงในช่วงศิลปะนิด Kids สนุกค่ะ วันนี้คุณหญิงก็มีงานศิลปะมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำงานชิ้นใหม่นะคะ คุณหญิงขอสอบถามเด็กๆก่อนว่างานชิ้นเก่าเด็กๆได้ทำหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆทำแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณหญิงก็มีงานศิลปะอีกหนึ่งชิ้นเป็นงานประดิษฐ์ค่ะ มาฝากให้เด็กทำกันนะคะ ก็คือโมเดลถังขยะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ กระดาษฝาลังค่ะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ กล่องนมนะคะ ตัดกล่องด้านบน ล้างให้สะอาด 4 กล่องค่ะ กระดาษสี 4 สี สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ความสูงของกระดาษนะคะ ให้เท่ากล่องนมค่ะ แล้วก็พันได้รอบกล่องนมเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปเป็นกระดาษสีสีเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า 4 ชิ้นค่ะ กาว กาวน้ำ กรรไกร เรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์การทำ ขั้นตอนแรกนะคะ นำกล่องนมมาทากาวค่ะ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำกระดาษสีมาติดกับกล่องนมค่ะ ตรงที่เราทากาวแล้วนะคะ ค่ะ ทากาวให้ทั่วกล่องเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเอากระดาษสีห่อกล่องนมค่ะ เราจะห่อกล่องนมด้วยกระดาษสีแบบนี้นะคะ ทั้งหมด4สีเลยนะคะเด็กๆ เมื่อห่อได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คุณหญิงห่อเสร็จแล้ว4สีค่ะ ค่ะ ต่อไปเรานำกระดาษลังนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ มาวางนำกล่องนมทากาวค่ะ ที่ใต้กล่องนะคะ แล้วเราก็ติดลงไปบนกระดาษลังนะคะ ทั้ง4กล่องเลยนะคะค่ะ เมื่อเราติดครบแล้วนะคะ ทั้ง4กล่องนะคะ ต่อไปเราจะนำกระดาษที่เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูมาทากาว แล้วก็ติดค่ะ ที่กล่องนมด้านบนนะคะ เด็กๆทำตามคลิปได้เลยค่ะ ติดทุกสีเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โมเดลถังขยะของคุณหนิงนะคะ แถมใช้ใส่ดินสอได้ด้วยค่ะ ปากกาก็ได้นะคะ เด็กๆ จะเป็นไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ
둘, 셋, 눈 감고 네.
ว้าว งานศิลปะของคุณหนิง โมเดลถังขยะสีสีก็เสร็จลงแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จก็ทำต่อให้เสร็จนะคะ แต่ถ้าใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ชมผลงานของเด็กๆกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนจะลาไปนะคะครูหนิงขอฝากให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ